สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเบอร์สู้ผู้สุคนพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้อีสานพาแซ่บสิพามากินตำทะเลตำซั่วทะเลค่ะพี่น้อง มาค่ะตำบักหุ่งตำซั่วทะเลโรยเม็ดสะตอพร้อมพี่น้องค่ะมีไข่หมึกพร้อมค่ะมีไข่หมึกกระดองแซ่บๆนำกันว่าจะเฮ็ดโคกน้อยๆกับโคกใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้องอืมนัว <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง เป็นหวัด ทั้งไข้ทั้งหวัดไข้หายแล้วพี่น้อง เหลือแต่หวัดกับไออดใจบ่ได้มาซ้ำมื้อนี้กินซะตำบักหุ่งอยาก อืมมีหน่อไม้มีสะตอพี่น้องใบแมงลัก อืมกินเผ็ดๆจะได้ส่วงละส่วงละเผ็ดๆมื้อนี้พี่น้องเผ็ดคักน้ำจิ้มก็ไปข้างๆอ๋อหมึกสายอืม ไข่หมึกกระดอง อืม อันนี้ปู ปูลวกพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆพี่น้องเม็ดสะตอ อืม เป็นหวัดแล้วกิน เผ็ดๆลงเลยพี่น้อง อันนี้คือไข่หมึกกระดองนะคะ ทุกคนค่ะ ไข่หมึกกระดอง ม่วนคำใหญ่ๆเลยล่ะพี่น้องก็แซ่บ